สวัสดีฮะทุกคนวันนี้บันนี่จะไปกินไก่ร้านลุงกันแหละให้ตามมาเลย นี่นี่ทางนี้ครับทุกคนเดินนกเด็กนี่ ไก่สองชิ้นนี่นี่ไก่ร้านลุง กินไก่แล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วไปดูคลิปกันนะนี่อร่อยเลย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้บันนี่ด้วยนะ
โอเคนะทุกคนตอนนี้บันนี่อยู่ใน เก้าสิบเก้า Night in Forest นะ ซึ่งวันนี้เป็นปาร์ตี้ ปาร์ตี้รับเพชรนะ วันนี้มีการอัปเดตใหม่นะครับทุกคนไชเกิลไม่สามารถที่จะเข้าเกมได้เข้าไม่ทัน บันนี่ก็เลยอยู่คนเดียว ทั้ง map บันนี่คนเดียวเลย ตอนนี้วิ่งพล่านไปไปมามาโอ้ นั่นไง กล่องเอเลี่ยนหล่นมา เดี๋ยวบันนี่ลองเปิดดูซิว่ากล่องแรกบันนี่จะได้อะไรนะ อ่าเปิดได้แล้ว โอเค บันนี่ได้ปืนเลเซอร์ของเอเลี่ยนมานะครับ กล่องที่สองบันนี่เปิดดูว่าจะได้อะไรนะ โอเค บันนี่เปิดได้ ดาบเลเซอร์ ดาบ lightsaber นั่นเอง แต่ว่ามันเป็น map ปาร์ตี้นะทุกคน นี่ลองฟันดูชึกชึกลองไปยิงดูซิ นี่ยิงกลับมาแล้วนะครับ ตอนนี้บันนี่ก็เดินกลับมา ซึ่งบันนี่ออกไปล่าก็ทำอะไรไม่ได้ โอ้เพชรหล่นมาแล้วทุกคน เห็นไหมเนี่ย ทุกอาทิตย์ที่มีการอัปเดตเพชรก็จะหล่นมาอย่างนี้นะ วันนี้ก็จะรับเพชรแบบรับฟรีๆไปเลย โอ้ น่าจะได้สักสามสิบเพชรได้มั้งวันนี้ นี่ตอนนี้บันนี่ได้สามสิบแปดเพชรแล้วนะทุกคนดูสิ โอ้สามสิบเก้าแล้ว สี่สิบแล้ว เพชรเยอะมาก ใช้เกิลเข้าไม่ทัน แอบเสียดายนิดหน่อยนะ แต่วันนี้เล่นคนเดียวไม่เป็นไร ใน map ปาร์ตี้เนี่ย มันจะมีให้เล่นประมาณยี่สิบห้านาทีนะ วันนี้ก็เลยไปยิงกระต่ายดู โอเคเดี๋ยวบันนี่ลองมาช่วยเด็กดูนะ บันนี่ไม่ได้จริงจังอะไรมากทุกคน อย่าไปซีเรียสนะ บันนี่ก็จะเคลี้ยง อืม เอาไงดี บันนี่ว่าบันนี่เคลี้ยงลูกไฟลงไปดีกว่า นี่ อยู่ไม่เป็นฝูงใช่ไหม ยิงอีกสักนัดหนึ่ง นี่ เอ๊ะ เคลี้ยงลูกไฟไม่เอาดีกว่า ลงไปเฉาะเลย นี่ปะฉะดะ นี่เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เออ ไม่รอดแฮะ เจอฝูงหมาป่าขยำ <laughs> แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะทุกคน เราก็เกิดใหม่นะ เพราะว่าเป็น map ปาร์ตี้นะ แอดมินก็จะพาเรามาเกิดใหม่ เย่เย่เย่ไม่มีปัญหา นี่กินข้าวนิดหนึ่ง เราก็เล่นให้ครบ ยี่สิบห้า นาทีนะ เราก็จะได้เพชรประมาณ หกสิบ กว่าเพชรจาก สามสิบ เราก็ได้เพชรประมาณ สามสิบ เพชรแหละ แล้ววันนี้ก็ boost เลย boost energy boost boost ไปเลย นี่ วิ่งฉิวเลย นี่ถ้า map จริงมีเครื่อง boost แบบนี้นะ โอ้โห วิ่งฉิวทั้ง map ทุกคน รอดเกิน หนึ่งหมื่น วันแน่นอน นี่วันนี้ก็วิ่งไป วิ่งไปไหนไม่รู้ตอนนี้ ไม่มีทิศทางนะ เพราะว่าเบื่อ ขอแค่รอเวลาเฉยๆนะ ตกปลาดีกว่า นี่มาเอาเบ็ดตกปลา นี่เราก็จะได้เบ็ดเก่าๆตรงนี้หยิบมาได้เราก็ชี้ลงน้ำไปเลย เราก็ตกปลา นี่บันนี่ชี้พื้นก็เลยลงพื้น บันนี่ชี้พื้นก็ลงพื้นอีกรอบ บันนี่ก็เลยมายืนในน้ำ เพราะบันนี่ยังงงอยู่ อ่ะ ชี้พื้นก็ลงพื้น โอเค ตอนนี้บันนี่เข้าใจแล้ว บันนี่ก็เลยชี้น้ำ นี่สำหรับใครไม่รู้นะ ถ้าเราตกปลานะ แล้วเราก็พิมพ์ว่า เย่ fishing เราก็จะได้เพชรฟรีๆมาเลย นี่เลยสองเพชร บันนี่ก็กอบโกยได้มาอีกสองเพชร สี่สิบสอง แล้วบันนี่ก็ตกปลาไปเรื่อยๆ นี่แน่ จิ้ม จิ้มไม่โดน จิ้มไม่โดน จิ้มให้โดน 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 นี่ได้ปลามา เป็นไงล่ะ ก็ตกไปเรื่อยๆ ฆ่าเวลานะทุกคน สำหรับใครที่ไม่เคยเล่นก็ เราสามารถเข้าได้นะ แต่ว่ามันค่อนข้างดึกประมาณห้าทุ่มกว่านะ นี่วันนี้ก็เดินเล่นเฉย เช็คเข้าๆไม่ทัน วันนี้ก็จะเบื่อเบื่อหน่อยนะทุกคน นี่ตอนนี้วันนี้ก็กลับมาแล้ว โอ้ นี่มันอะไรเนี่ย ขลุ่ยนี่นา โอ้ หรือว่าจะเป็นขลุ่ยที่ไว้อัปเดตสัตว์เลี้ยงน่ะ โอ้ อย่างนี้ต้องไปลองดูแหละ ได้ของมาแล้วก็ต้อง อืม ทดสอบ ลองกดดู โอ้ นี่ไง กดให้ตรงจุด แถบมันก็จะเลื่อนลงเรื่อยๆนะทุกคน โอ้ ได้ กีวีต้องการ ต้องการเบอร์รี่ วันนี้ก็จะไปหาเบอร์รี่นะครับ อ่า ไปหาเบอร์รี่ เบอร์รี่อยู่ไหน เบอร์รี่อยู่ไหน หาไม่เจอนะ อืม ตอนนี้แอดมินก็จะบอกว่าทุกคนเจอตัวกีวีของตัวเองใช่หรือยัง อ่า บันนี้ก็เจอแล้วนะ บันนี้ก็มาเอาบลูเบอร์รี่ไปเสิร์ฟให้กีวี กีวีนี่เป็นนกกีวีนะ ไม่รู้ map จริงจะมีหรือเปล่าเวลาอัปเดตนะครับทุกคน โอเค วันนี้ก็โดดดึงๆเอามาให้ กินไหม อ่า เก็บใส่กระเป๋าเลย เก็บใส่กระเป๋าอีกรอบหนึ่ง อ่า เอาไปกีวี นกมันไม่กินนะทุกคน มันน่าจะบั๊กแฮะ อ่า วันนี้ก็เลยเอาขลุ่ยมาเป่าอีกรอบหนึ่ง นี่ เผื่อมันยังไม่ชอบ อ่า มันบอกต้องการกีวี วันนี้ก็ อ่ะ เอาไปกีวี กินสิ มันไม่ยอมกินนะทุกคน วันนี้ก็เอาขลุ่ยอีกรอบหนึ่ง เพราะมันบั๊กนะ เอ๊ะ เอ๊ะ อ่ะ มันก็ไม่กินกีวี อ่ะ มันหิวแล้ว อ่ะ เราก็ต้องจิ้มให้มันแถบมันขึ้นมา นี่ไง ตอนแรกมันจะสัตว์ทุกตัวมันจะหน้าบึ้งนะ เราก็ต้องเป่าให้มันยิ้มแย้ม นี่ไง เป่าอีกที นี่ ล้นล้น อ่า แถบมันตกมาเราก็กดให้โดน เอาสิ กีวีไม่กิน มันได้กินเองเลยเป็นไงล่ะ <laughs> อ่ะ วันนี้ก็อีกีวีอันใหม่ให้มันกิน แล้วมันก็กิน สุดท้ายมันก็ happy มันก็กลายเป็นสัตว์เลี้ยงบันนี่ไปโดยปริยาย ตอนนี้มันยังงงอยู่ว่ามันเป็นสัตว์เลี้ยงบันนี่หรือยังนะ อ่า เป็นสัตว์เลี้ยงบันนี่แล้วนี่นา มันเดินตามมา วันนี้ก็ลองเล่นดูนะ ว่ามันทำอะไรได้บ้าง อ่า เราก็คลิกที่เครื่องหมายของสัตว์เลี้ยงนะทุกคน ก็จะเป็นรอยอุ้งเท้า อ่า ก็จะมีปลดปล่อย มีให้นั่ง มันนี่ก็กดให้นั่ง ไม่ยอมนั่งแฮะ อ่ะ ปล่อยดีไหม ไม่เอาดีกว่า อุ๊ย เพชรหล่นอีกแล้ว ดูสิทุกคน แมปอัปเดตเพชรหล่นบ่อยมากเลยนะ ตอนนี้มันนี่มีเพชรเยอะมาก โอ้ สี่สิบสาม แล้ว จาก สามสิบ เห็นไหมทุกคน เพชรเยอะมาก โอ้ นี่ขลุ่ยแบบดี อ่า ขลุ่ยแบบดี เราสามารถที่จะไป เป่าสัตว์เลี้ยงที่มีเลเวลดีกว่านี้ได้ นี่บันนี่ก็เลยมาหาหมาป่า อ่ะบันนี่ก็ลองดูหมาป่าอัลฟาดูสิ นี่หน้ามันบึ้งสี่อันเนี่ยบันนี่ก็เป่าเลย กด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 ย้ำย้ำให้ไปถึง อ่า กดเป่าเป่าบันนี่ก็จะเลี้ยงหมาป่าอัลฟานะทุกคน ดูสิหมาป่าอัลฟาอยากได้อะไรนะ เพราะนี่ได้ขลุ่ยแบบดีมาแล้ว อ่ะ หมาป่าอัลฟาบอกอยากได้เนื้อสเต็กกับป๊อปคอร์น บันนี่ก็เลย อ่ะ เอาเนื้อสเต็กใช่ไหม นี่ ยิงเนื้อสเต็กเลยหาให้หมาป่าอัลฟากับศัตรูด้วยอีกอันหนึ่ง อ้าว ไปดูหมาป่าอัลฟา หมาป่าอัลฟาก็เลยกัดบันนี่นะ บันนี่ก็เลยยังงงอยู่ อ่า เรียบร้อย ทุกคนอย่าไปทำแบบนี้นะ เตรียมของให้ครบก่อนก็ดีนะ มีสเต็ก มีป๊อปคอร์น แล้วก็มีสตู เอ่อ บันนี่ก็รอเกิดอีกรอบหนึ่ง ไม่ไหวแฮะ เออ หมาป่าอัลฟาอยากเลี้ยงจังเลย แต่ไม่เป็นไรนะทุกคน เราก็ได้รู้แล้วว่าเราต้องการอะไรบ้าง อ่า เท่านี้สบายหรือทุกคนอย่าลืมไปเตรียมของกันนะ หมาป่าอัลฟาต้องใช้สามอย่างนี้ นี่แล้วบันนี่ก็เกิดใหม่ คราวนี้บันนี่ก็ อืม เอาไงดีนะกับชีวิต โอ้ ได้เหรียญหล่นลงมา เก็บเก็บกินก่อน อืม ดูซิเราจะวางแผนอะไรต่อไป อืม ทำอะไรดีนะ โอเค มีร้านค้ามา วันนี้ก็เลยเก็บเหรียญก่อน เพื่อจะได้ซื้อของนะ จากร้านค้า ถ้าใครยังไม่รู้เราสามารถซื้อของผ่านร้านค้านี้ได้นะ นี่วันนี้ก็วิ่งแจ้นไปจะเลี้ยงหมานะครับ อ่า วันนี้ก็เลยเป่าขี่หลังแล้วเป่าเลย นี่ นี่ หมาธรรมดาบอกว่าต้องการเนื้อสองชิ้น วันนี้ก็เลยโยนเนื้อให้เลย อ่า เป็นไงล่ะ เนื้อไม่พอ เพราะมันต้องการสามยิ้ม แสดงว่าต้องใช้เนื้อหกชิ้นนะทุกคน นี่วันนี้ก็เป่าเป่า อ่า ต้องการเนื้อใช่ไหม ได้ เดี๋ยววันนี้ไปจัดการให้ ไปหาเนื้อมาเพิ่ม นี่เลยหมาป่า เอา หมาป่าธรรมดาเมื่อกี้ที่มันลุมถึงบัดนี่นะ นี่ก็จัดการเลยนะ นี่มาดิ เป็นไงล่ะ นี่ นี่เอาคู่ในยิงเลย ติ้งจิ้งปิ้งปิ้งเปี้ยง เรียบร้อย ฮ่า ได้เนื้อมาครบครัน สุดยอดไปเลย แล้ววันนี้ก็กลับไปที่หมาตัวเดิม เพราะวันนี้อยากได้หมาตัวนี้มาเป็นสัตว์เลี้ยง นี่ นี่ เป็นไงล่ะ อ่า แล้วก็เป่าอีกรอบหนึ่ง เพราะหน้ายังยิ้ม มันยังยิ้มไม่ครบสามอันนะทุกคน อ่า แล้วต้องการเนื้อสเต็กอีกสอง วันนี้ก็โยนให้ไปเลย โอ้ เนื้อสเต็กไม่พอเหรอเนี่ย เดี๋ยววันนี้กลับไปเอาเนื้อสเต็กให้ก่อน สเต็กแบบสุกกินไหมนะ ตอนนี้บันนี่ลืมไปว่านี่มีเนื้อสเต็กดิบอยู่ในถุงอีกอันหนึ่ง อ่ะเนื้อสเต็กสุกแล้วกินไหม ไม่กิน อ่ะโยนเนื้อดิบไปเลย เรียบร้อย หัวใจสามดวง ตอนนี้หมาป่าธรรมดากลายเป็นหมาป่าสีขาวไปเรียบร้อยแล้ว ตัวกีวีนี่บันนี่ตั้งชื่อว่าดีดีนะ อืม เพราะดีดีเคยเป็นสัตว์เลี้ยงมาก่อนของบันนี่นะ โอ้ ที่บันนี่ถือขวานนี่ทุกคนไม่ต้องตกใจนะ มันคือขวานของแอดมิน ฟันทีเดียวต้นไม้พังลงมาเลย สุดยอดมาก นี่นี่ใครไม่เคยถือบันนี่ถือให้ดู นี่ใหญ่เป้งๆ เป็นไงล่ะ ฟันต้นไม้ฉับ อืม ฟันให้ขาดได้ชับชับชับ เห็นไหม ฟันโชะโชะทีเดียว ต้นไม้ก็หล่นร่วงเลยนะ ฟันสัตว์ก็ได้ อ่ะ ตอนนี้ก็เพชรลงมาอีกแล้วทุกคนดูสิ สุดยอดมาก สำหรับใครที่ฟาร์มเพชรไม่เก่งนะ รอเลยทุกอาทิตย์จะมีอัปเดต เพชรก็จะหล่นมาอีก แบบนี้ไปเลย เป็นไงล่ะ นี่เปรี้ยง ฟ้าผ่าลงมาก่อน อ่า เพชรยังไม่ลง ลงมาหรือยัง ไชเกิลไม่มานะ ไชเกิลพลาด ไชเกิลไม่รู้ ไชเกิลเล่นไม่เป็น <laughs> วันนี้ก็เลยมาอัดคลิปให้ทุกคนดูว่านี่การอัปเดตเป็นอย่างนี้วันนี้นะ เย่เย่เย่เอาไปขิงไชเกิลว่าวันนี้ได้เพชรด้วย เป็นไงล่ะโดดหลงโจงเลยฮ่าเพชรกำลังมาแล้วนะ แอดมินบอก เอ้า เพชรหล่นมาแล้ว ฟิบฟิบเห็นไหม สองสามเม็ดอะ วันนี้ก็เก็บเพชรต่อเลย สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด โอ้ ได้เพชรเยอะแยะไปเลย นี่แน่ นี่เดินเก็บ เดินเก็บ เดินเก็บไป เป็นไงล่ะ สุดยอด ตอนนี้ สี่สิบแปด เพชรแล้วทุกคน หวานเจี๊ยบ ชอบมากเลย นี่ วันนี้ก็เลยเดินยืนบนนี้ เพราะว่าวันนี้กลัวว่าจะมีสัตว์ประหลาดมานะ ไฟก็จะหมด วันนี้ขี้เกียจเอากิ่งไม้ไปโยนใส่กองไฟนะทุกคน นี่เพชรหล่นอีกแล้ว ลงไปเพิ่ม นี่ ห้าสิบสอง แล้วตอนนี้ วันนี้จะมี หกสิบ เพชรแล้วทุกคน ไวมาก นี่ โอ้โห เพชรเยอะ เพชรฉ่ำ โอ้ย ให้ตายเถอะ สุดยอด วันนี้ชอบที่สุด นี่ เป็นไงล่ะ แล้ววันนี้ก็สังเกตเห็นว่า โอ้ เพชรจะมาเพิ่ม แอดมินบอกเพชรจะมาเพิ่มนะ หรือเปล่า maybe feel more อ่า วันนี้ก็เลยไม่รู้ วันนี้ก็เลยรอเวลา แล้วแอดมินก็บอกว่า แคร็กกี้โฟ บอกโอเค last few เพชรจะมาเพิ่มนะอีกนิดหน่อย วันนี้ก็เลยรอ นี่มาเพิ่มเป็นไงล่ะ วันนี้ก็นี่หยิบไปเลย เฉบเฉบสุดยอด อืม หกสิบกว่าเพชรแล้วตอนนี้สบายบรือ แล้ววันนี้ก็สังเกต อืม มันเหมือนจะมีเพชรอีกดวงนึง เอ้า โอเค แล้ววันนี้ก็ออกมาฟาร์มเพิ่ม เผื่อแอดมินจะแจกเพชรเพิ่มนะ อื ม เพราะแอดมินยังไม่ถีบบันนี่ออกบันนี่ก็เลยนี่เอาฝานฉกกวางไปเลยเป็นไงล่ะสำหรับใครที่ไม่เคยเห็นว่ากวางโดนฝานควันเป็นยังไงนี่กวางไม่ทำอะไรแอดมิน เป็นกวางแอดมินนี่วันนี้ก็เคลี้ยงใส่เลยเป็นไงล่ะเจ้ากวางก็ไม่ยอมหรอกนี่บังอาจ ทำฉันนักใช่ไหมบันนี่ก็เลยเออ โดนกวางหลอกหลอน เรียบร้อยบันนี่ก็นอนซีแงแก่อยู่โดนทิ้งไว้ลำพัง เจ้ากีวี่ก็ ยังอยู่กับบันนี่ส่วนเจ้าหมาป่าน้อยหายไปไหนไม่รู้แล้วนะ บันนี่ก็เกิดใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้บันนี่เห็นแล้วว่ามีเพชรอันหนึ่ง อยู่บนลูกโป่งบันนี่ก็พยายามจะเอานะทุกคน เพราะบันนี่ไม่มีค้อนในการขยับ บันนี่ก็พยายามกระโดดโดดตึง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 ติดลูกโป่งแฮะเพชรก็ไม่ได้เสียดายมากเลยหนึ่งอัน บันนี่ก็พยายามพยายามนี่บันนี่ก็เลยเอาคู่ในเคลี้ยงไปดูไม่ได้แฮะ อืมบันนี่ก็เอาขวานลองสับลูกโป่งลูกโป่งก็ไม่แตก บันนี่ก็พยายามรอบที่สามรอบที่สี่นี่กระโดดขึ้นไปก็ไม่ได้แฮะ รอบนี้กระโดดได้ไหม พยายามต่ออืดอืดอืดเล็งเล็งอืดกระโดดไม่ได้โอ้โหวันนี้ก็พยายามอยู่แบบนี้หลายรอบมากทุกคนนี่กระโดดอีกแล้วเห็นไหมไม่ได้มันช่างอึดอัดใจเหลือเกินนะ ความพยายามของบันนี่เริ่มสูญเปล่า บันนี่ก็เลย ลองดูไม่เสียหายอืม แม้จะเป็นเพชรเม็ดสุดท้ายบันนี่ก็จะพยายามอย่างถึงที่สุดอ่ะหิวข้าวกินต่อไม่รู้แอดมินจะแจกเราอีกหรือเปล่านะ อืมอืมเป็นไงล่ะ บันนี่ก็พยายามกระโดดกระโดดกระโดดมันกระโดดยากมากเลยทุกคน รอบนี้นะเล็งก่อนได้แน่นอนนี่เป็นไงล่ะไม่ได้แฮะ โอ้ให้ตายเถอะบันนี่เริ่มยอมแพ้แล้วเอาคู่ในเคลี้ยงลูกโป่งเผื่อแตก ไม่แตกอืม โอเคบันนี่ก็ยอมแล้วนะทุกคนวันนี้ก็มารีวิวเพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะและเจอกันบ๊ายบาย